นะครับที่ได้อพยพนะครับมาอยู่ศูนย์พักพิงแต่ละจุดนะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์ของเฮานะครับ มันก็ยังคตึงเครียดยัง บอกตรงๆละทหารใช้แนวหน้าของเฮากำลังเคลียร์พื้นที่ให้พี่น้องอยู่นะครับจังใดก็อยากให้พี่น้องเฮาใจเย็นแล้วก็ มีความอดทนเอาไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ให้มีความมั่นใจว่า อิหยังทางบ้านเฮานะอย่าพึ่งกังวลนะครับ ทางชลบนะเจ้าต่อที่รับรองว่าเพิ่นดูแลอย่างเต็มที่หลังจาก เหตุการณ์อิหยังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางรัฐทางหยังนะครับ หน่วยการของชลบหรือว่าหน่วยงานของรัฐเพิ่นก็สิ ยังดูแลนะครับ ให้พี่น้องเฮาอย่างแน่นอนนะครับจังใดก็อยากให้พี่น้องเฮาใจเย็นอย่าเพิ่งกลับบ่ซื่อซะอยู่บ่งนี้นำกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่บัวขาวดูแลเอง คันน้ำบ่มีเดี๋ยวสิไปตักน้ำในบ่อมาให้กินดอกกันคันหมดอะนะ บ่ต้องย่านเดี๋ยวไอ้บัวขาวไปขอน้ำของมันหลายแห้งนะครับบ่ต้องอดนะครับ แล้วก็มาม่วนนำกันก่อนให้ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งกลับเอาซื่อนะครับ อย่าเพิ่งเป็นห่วงไอ้ เป็ดไก่อยู่ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันให้เจ้าที่แนวหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าที่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยตอนนี้กำลังวางแผนเขาจกใส่จกพุงเขาอยู่ให้มันหมดสภาพก่อนนะครับกระสันมันสิบ่ปลอดภัยในมื้อหน้าวันข้างหน้านะครับจังใดก็ให้พี่น้องเข้าใจน้องๆก็อยู่นำกันเห็นบ่ ว่าพี่บัวขาวได้มากก็ มีพลังน้องๆเขาก็มารับนะครับจังใดก็ ขอให้พี่น้องเขาเข้าใจเนาะ ให้มีกำลังใจนำกันแล้วก็อย่าใจฮ้อนอย่าเพิ่งกลับบ้านจังไดบ้านก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวทางชลบหรือว่าเจ้าที่ท้องที่พื้นที่แล้วก็ เขาสิดูแลนะครับเยียวยาเองแหละนะจังใดก็ให้พี่น้องเฮาใจเย็นๆนะครับ ให้มีกำลังใจ ทนได้จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้เหตุการณ์มันปกติเคลียร์ทุกอย่างว่ามัน บ่มีหยังที่แบบอันตรายเกิดขึ้นแล้ว ค่อยว่ากันค่อยกลับบ้าน โอเคบ่ครับ ขอบคุณครับ